uPrinterShop นะครับ วันนี้เรามารีวิวเครื่อง Epson Workforce C ห้าแปดเก้าศูนย์ นะ ก็เป็น หมึกถุงนะครับ เป็นมัลติฟังก์ชันแล้วก็พิมพ์สำเนาแฟกซ์สแกนนะครับ แล้วก็คุณภาพดีทีเดียว แต่ว่าจะแตกต่างจากเครื่องที่รีวิวไปก่อนหน้านี้ตรงที่ว่า เขาจะเน้นพิมพ์ปริมาณมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเสริมถาด ได้นะ เครื่องเนี่ยน้ำหนักพอๆกันเลยนะครับ กับ แอล หกห้าแปดศูนย์ นะ ก็คือประมาณ สิบเจ็ดจุดแปด กิโลกรัม ไม่รวมกับถ้าคุณไปซื้อถาดเสริมนะตัวเครื่องเองเนี่ยนะครับ ก็รองรับประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ สามร้อย กว่าแผ่นนะครับ ได้ประมาณนั้น มีถาดถาดเดียวเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อเสริมเนี่ยอีกสามถาดเนี่ยคุณจะสามารถรองรับการพิมพ์ได้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ใบทีเดียวนะครับ แต่ว่าปริมาณการพิมพ์ต่อเดือนเนี่ยค่อนข้างสูงนะ อย่างเช่นถ้าผมเปิดให้ดูแล้วกัน ตรงนี้จะมีที่ล็อกอยู่นะครับ ที่สามารถที่จะเปิด ข้างล่างเนี่ยได้นะครับ อันเนี้ยกล้องไม่แน่ใจเห็นไหมหันให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นหมึกสีสีนะครับอ่าซึ่งไซส์สี บี เค เนี่ยสีดำเนี่ยก็จะมีสองไซส์ก็คือเป็นไซส์เริ่มต้นกับไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็จะพิมพ์ถ้าเป็นขาวดำอย่างเดียวนั้นน่าจะประมาณสัก หกพัน แผ่น แต่ว่าถ้าเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยจะพิมพ์ได้ประมาณ หนึ่งหมื่น แผ่นต่อเดือนนะครับ เครื่องนี้เนี่ยรองรับการพิมพ์ขาวดำถึง สี่หมื่นห้าพัน แผ่นต่อเดือนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสำนักงานออฟฟิศ เอส เอ็ม อี ที่ไหนเนี่ยเน้นการพิมพ์นะครับที่มีปริมาณมากขึ้น แล้วก็ต้องการฟังก์ชันแบบมัลติฟังก์ชันจริงๆเนี่ยนะครับ ก็แนะนำเครื่องนี้เลย ถ้าคนที่ไม่รู้จักนะ ตรงนี้จะเป็นที่สแกนนะครับ คุณก็สามารถสแกนได้หลายขนาดเลยทีเดียว รวมถึงที่ใส่กระดาษด้วยก็สามารถใส่กระดาษได้หลายแบบหลายไซส์ แต่ว่ากว้างสุดเนี่ยคือหน้ากว้างประมาณ A สี่ เดี๋ยวผมจะใส่กระดาษเข้าไปนะครับ ก็ข้างหลังเนี่ยจริงๆเนี่ยรับได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ แปดสิบ แผ่น A สี่ แปดสิบ แกรมนะครับ ก็อันนี้ แปดสิบ แล้วก็ถาดข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใส่ไว้อีก จำนวนหนึ่ง ซึ่งมันก็ใส่ได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะข้างล่างนะครับ หลายไซส์นะให้เราสามารถที่เลื่อนเข้าไปได้นะ รวมถึงมันก็จะมีด้านข้างด้วยนะครับ ถ้าเห็นสีฟ้าตรงเนี้ยนะครับ ก็สามารถบีบแล้วก็ปรับเข้าไปอ่าเผื่อบางทีพิมพ์อะไรที่มันเล็กๆนึกออกไหมครับผมอ่าเมื่อใส่ถาดกระดาษเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ อุ้ยดันแรงไปนิดนึงนะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ซี หนึ่ง ก็คือถาดเมื่อกี้นะครับอ่ะก็อันนี้เป็น plain paper ทั้งหมดนะอ่ะให้ดูแล้วกันว่าไซส์กระดาษเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะนะ ปริ้นรูป สี่คูณหก ได้ด้วยนะ เออ ไซส์ที่เป็นมีหลายไซส์แล้วกันนะครับ A อะไร B อะไรว่าไปนะครับ อืม แล้วก็กระดาษเนี่ยก็ใส่ได้หลายแบบเห็นไหมครับ อ่า กระดาษสี กระดาษ High Quality Plain Paper นะครับ อ่า กระดาษ Matte Glossy Premium Glossy นะครับ กึ่งเงากึ่งด้านทั้งหลายนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มปริ้นกันเลยนะครับ ผมชอบปริ้นงานที่เป็นลายแบบนี้นะ เขาเรียกงาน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 แบบงานงานบูปริ้นงาน แคทอะไรพวกนี้นะครับ มันก็เป็นงานที่มีรายละเอียดเนาะ มันก็จะก็เลยสามารถวัดได้ว่าเออเราเนี่ยมีคุณภาพนะครับ ผมลองเลือกเป็นกระดาษธรรมดาแล้วก็พิมพ์แบบร่างให้ดูก่อนอ่ะพิมพ์แบบขาวดำแล้วกันเนาะ เสียงเบา อ่าเป็นไง พิมพ์แบบเสียงเบาอ่ะสามแผ่นสามแผ่นนะครับหนึ่งสองสาม ประมาณนี้ ก็ให้ดูว่าเก็บรายละเอียดได้หมดนะ แต่ว่าก็จะพิมพ์แบบเขาเรียกว่าจางๆนะครับ เอาไว้ดูแบบว่าพวกเส้นใหญ่ๆเนี่ยได้ แต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่มันเชิง detail แบบว่าจางๆมาตั้งแต่ต้นฉบับแล้วเนี่ยครับ แบบร่างก็จะไม่ได้เห็นนะครับ แต่ว่าอะไรที่มันใหญ่ๆอะไรเงี้ย ก็สามารถดู preview ได้เร็วๆโดยที่เราไม่ต้องการเขาเรียกว่าเอามาดูเองอะนะ ไม่ต้องส่งให้ใครนะครับผม เป็นการปริ้นแบบประหยัดหมึกมากๆนะครับ นี้แบบแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาไอ้งานนี้ใส่กลับไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมประหยัดนะครับ สั่งพิมพ์ต่อนะ เดี๋ยวเราจะมาแบบ quality ที่เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะ property เนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบมาตรฐานนะ แล้วก็ ลุยครับ อ่ะประมาณนี้ ก็ใช้เวลาส่งข้อมูลประมาณ สองสาม วินาทีนะ ประมาณนั้น นะครับ ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะก็จะสังเกตว่าสามารถเก็บรายละเอียดได้คมชัดทุกจุด เนื่องจากละเอียดของภาพเนี่ย รูปนี้เนี่ยไอ้ของเครื่องนี้เนี่ยนะครับ สี่พันแปดร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อย dpi นะ นะรายละเอียดก็จะเก็บได้หมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราพิมพ์อะไรที่มันเป็นโบชัวร์มากขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เก็บรายละเอียดได้สบายมากนะครับ แล้วก็พิมพ์เร็วด้วย ผมเลือกเป็นพิมพ์สีเลยนะ แบบมาตรฐานนะครับ ไซส์กระดาษเลือกตรงนี้ หรือว่าบางทีคุณขี้เกียจเลือกเนี่ย คุณเลือกแบบเอกสารคุณภาพมาตรฐานนี้เลยก็ได้นะ เร็วดีนะฮะ แล้วก็กดปริ้นได้เลยครับ โอเค นี่นะครับ ก็พิมพ์ค่อนข้างไว แล้วก็เห็นไหมครับ ชัดแจ๋วสีโอเคนะครับ อืม ประมาณนี้ ผมเป็นงานที่เป็นแบบนี้บ้างล่ะ อ่า อันนี้เรียกว่างานคล้ายๆเขาเรียกว่างาน perspective นะฮะ เราก็พิมพ์เหมือนเดิมเลยครับ แบบมาตรฐาน อ่า จะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเป็นงานเนี้ย แบบเนี้ยนะครับ พิมพ์แบบมาตรฐานเนี่ยเพียงพอนะ แต่เดี๋ยวถ้าเป็นงานที่มันสีจัดมากขึ้นกว่านี้ ผมจะเริ่มปรับเป็นแบบคุณภาพสูงนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็ พิมพ์ได้สวยงามนะครับ เห็นไหม อ่า ดีเทลนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ คมชัด จุดนะครับ แต่ว่าภาพมัน อ่า เป็นออกแบบมาอย่างนี้อยู่แล้วนะ คมชัดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าภาพมันสักๆอยู่แล้วนะ เออ ให้ดู แล้วก็ถ้าดูกับจอคอมนะครับ เห็นไหมครับ ก็พิมพ์ได้โอเคนะ สวยงามนะครับ แต่ผมมองว่าคุณภาพสีเนี่ยจะสู้เครื่อง แอล หกห้าแปดศูนย์ เนี่ยไม่ได้นะ เครื่องนี้เน้นถึกนะ เน้นพิมพ์ ปริมาณเยอะขึ้นนะ เน้นพิมพ์ขาวดำมากขึ้นนะครับ อ่ะ โอเค นะครับ นี่ ดีครับดี Quality ใช้ได้ครับ อ่ะ ไปต่อ เราไปงานรูปกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ โอ้ยนี่โหดไปนะครับ อันนี้มันรูปภาพเลย อ่ะไม่เป็นไร เราลองรูปนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้ประเดิมเลยนะ ถือว่า ข้ามขั้นนะนะครับ อันนี้เนี่ยผมว่าพิมพ์มาตรฐานไม่น่าได้นะ <laughs> ผมคิดว่ามันน่าจะต้องพิมพ์แบบสูงแล้วแหละนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมลองดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะลุยครับ อุ้ยส่งข้อมูลเร็วจัง ก็ต้องบอกว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่เขาบอกว่าการปริ้นแผ่นแรกค่อนข้างเร็วนะ เฮ้ยดีว่ะ เออดีดีนะดี นะคุณภาพยังโอเคนะ เพียงแต่ว่าต้นทุนการพิมพ์อะนึกออกไหมฮะหมึกอะถ้าเป็นสีอะมันจะราคาสูงขึ้นกว่า Eco Tank นะ แต่ถ้าคือส่วนมากเราพิมพ์ในสำนักงานเราไม่เน้นสีมากอยู่แล้วนะครับ โดยส่วนมากนะ ก็จะเป็นงานขาวดำสีน้อยนะครับอ่า ดังนั้นเครื่องนี้ก็จะเหมาะน้อยลงนะ ถ้าเทียบกับ Eco Tank ที่เป็นแบบ แอล หกห้าแปดศูนย์ แอล หนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งหกศูนย์ อะไรเงี้ยนะฮะ เออแต่ว่าพิมพ์เนียนกว่าที่คิดนะเนี่ย ไม่มีไม่มีรอยนะ อันนี้คือสิ่งที่ผมพบข้อแตกต่าง เขาเรียกว่าไม่มีรอยเส้นโผล่มาที่งานนะครับ ทั้งที่พิมพ์เร็วมากอ่ะผมขอลองกดพิมพ์อีกรอบแต่ว่าเป็นแบบ คุณภาพสูงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเค ตรงเนี้ยนะเป็นสูง หรือจริงๆคุณเลือกคุณภาพสูงนี้เลยก็ได้นะ เร็วดีนะครับ เออ อ่ะ ลุยครับ ส่งข้อมูลเร็วจัง ผมไม่ทันได้พูดอย่างอื่นเลยนะ ปริ้นให้ดูอย่างเดียวเลย หน้าจอกว้าง สี่จุดสาม นิ้วนะครับ จอ แอล ซี ดี เนาะ สัมผัสลื่นง่ายนะครับ กดให้ดูหน่อยแล้วกันนะ ว่าจะฟังก์ชันไหนก็ตามเนี่ยนะครับ สามารถกดได้ เดี๋ยวผมขอให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ จะกด copy กดเลยนะฮะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ โอเค แต่ว่าเอาเป็นว่ามันลื่น มันลื่น มันลื่นนะครับ นี่เห็นไหม จะ maintenance อ่า อะไรก็ว่าไปนะครับ นี่อันนี้ print head nozzle check นะ maintenance อ่ะ กดให้ดูเล่นๆนะครับ print ให้ดูนะ เห็นไหม ทำ ทำอะไรก็เร็วนะ เป็นเครื่องที่กระฉับกระเฉงใช้ได้เลย ชอบความเร็วอะนะครับ อ่า พิมพ์เงียบด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ มาดูคุณภาพกันนะ ดีขึ้นแค่ไหนนะครับ ผมขอดูก่อนนะ เอาตรงก็มองไม่ค่อยออกนะ เราไปดูรูปอื่นกันดีกว่า ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเสียเวลาสังเกตนะผมมองผ่านๆแล้วไม่ได้มีจุดสังเกตขนาดนั้นนะครับไม่ได้เป็น ประเด็นของการตัดสินใจใดๆนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ ตัดสินไปก่อนว่าพิมพ์แบบมาตรฐานก็ได้ไม่ต้องคุณภาพสูงนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบพิมพ์คุณภาพสูงนะครับ มาลองพิมพ์แบบที่เป็นงานสีอ่าแบบนี้นะมาดูกันว่าสีตรงนี้มันจะเนียนไหมนะครับอ่ะ ลุยครับ เดี๋ยวเอาสักหน้าหนึ่งถึงหน้าสามนะครับย้อนจากหลังมาหน้า เอาไม่เอาดีกว่านะครับเอาจากหน้าไปหลังนี่แหละแล้วก็เป็นคุณภาพแบบไหนดี แบบมาตรฐานก่อนแล้วกันอ่าเป็นยังไงบ้าง พวก อืม อ่านี่ผมเห็นแล้วเห็นไหม คือว่าอยู่คือถ้าพิมพ์สีเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะมีบ้างนะเห็นไหมครับเวลาสีที่แบบอย่างเงี้ยจะเห็นจุดตัดชัดมันมีเส้นเห็นไหมสีขาวๆนะครับ เส้นขาวๆเห็นไหมที่ขีดไปนะครับอ่าแต่คือมองไกลๆไม่ได้มีไม่ได้มีประเด็นอะไรนะถ้าคุณไม่ได้เอางานไปแบบว่า ต้องไปเอ่อซีเรียสนะครับเออสีก็โอเคแล้วรายละเอียดไม่ไม่มีปัญหานะครับ นี่ ก็ สำหรับผมก็ทำสีได้โอเค จริงรอยก็แทบไม่เห็นเลยนะอ่ะแต่ว่าจะพิมพ์ให้ดูว่าถ้าพิมพ์แบบ คุณภาพสูงเนี่ยนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เอาหน้าเดียวนะแล้วก็เปลี่ยนมาตรฐานเนี่ยเป็นสูงนะครับ แต่ความเร็วเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะที่ผมดูมาเนี่ย อ้าวกระดาษหมด โอเคดึงกระดาษ จากถาดล่างเข้ามาอัตโนมัตินะครับ โอเคแบบนี้ถือว่าเยี่ยมนะครับ โอเคอันนี้ความเร็วเปลี่ยนไปประมาณสักสิบวินะพิมพ์แบบคุณภาพสูงใช้เวลานานขึ้นประมาณสามเท่านะครับจากประมาณสี่วิเป็นสิบวิ สิบ สิบกว่าวินะฮะ อ่าก็จะให้ดูว่าอันนี้คือแบบคุณภาพสูงนะครับอันนี้คือแบบคุณภาพ เขาเรียกว่าอะไรนะมาตรฐาน ขอซูมไม่เห็นรอยแป๊บนึงนะครับ เห็นไหมครับว่ามีรอยตัดสีขาว แต่อันนี้ไม่มี อ่า เห็นไหมครับว่ามีรอยสีขาว แต่อันนี้ไม่มีสีจะเนียนนะครับ เราไปโปสเตอร์แบบนี้กันดีกว่าปริ้นหน้า สิบสามถึงสิบห้า ปริ้นคุณภาพสูงกันดีกว่านี่นะครับ ย้อนจากหลังมาหน้านะครับ อืมประมาณสักสิบวิได้ ผมว่า เป็นไงครับ อ่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะนี่ฮะรายละเอียด ก็โอเคนะครับสำหรับเครื่องพิมพ์สำนักงาน พิมพ์ได้เร็วขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับสีประมาณหนึ่งนะครับ ผมแค่ดูภาพรวมนะว่ามันสวยไหมนะครับ ยังเห็นการไล่เฉดสีที่มีมิติ นิดนึงนะครับ ไม่ไม่ได้มากขนาดนั้น นะแต่ว่าก็โอเคเพราะว่ามีคนหลายกลุ่มที่ดูคลิปผมอยู่นะครับเฮ้ยแล้วสีผมขาดสีออกม่วงๆกับเหลืองๆไปนะครับ ผมขอพิมพ์อีกสองแผ่นแล้วกัน ก็โอเคนะครับทำได้สวย นี่ โอเคนะ อ่ะ แล้วก็งานขอเป็นสีนี้หน่อย โอเค ก็ประมาณสิบวินะ ประมาณสิบวิ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับของงานที่ปริ้นออกมานะครับ อ่ะ copy กันนะครับ อ่ะ ชึบ นี่เลยครับ เข้าไปไซส์ A4 ก็ copy อ่าซึ่งมีให้เลือกหลายแบบนะครับ จะจะเป็นขาวดำก็ได้ อ่ะ ขาวดำดูก่อนหนึ่งอันนะครับ อันนี้ให้เลือกได้ว่าเป็น text กับ image หรือเปล่า หรือเป็นรูปนะครับ อ่ะ ผมเลือก text กับ image ดูก่อนนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง copy ครับ อ่า ประมาณนี้ ออกมาก็เป็นขาวไปเป็น color ครับ แบบ text image อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะกดอีกอันนึงให้ดูก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็คือเปลี่ยนเป็น photo นะครับ ถือว่าสแกนแล้วก็ Copy ได้ค่อนข้างเร็วนะ สังเกตว่าเครื่องจะพิมพ์ช้าลงนะครับ เพราะว่าพอเปลี่ยนเป็น photo แล้วเนี่ย มันจะละเอียดขึ้นนะครับ มันจะพิมพ์ได้ดีขึ้นนะครับผม อืม อ่ะ สังเกตนะครับว่าอันเนี้ยเห็นไหมพิมพ์เร็วมีลายมีรอยนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์เร็วแล้วมีรอยนะครับ เนี่ยนะครับ อ่า นี่เห็นไหมมีรอย อ่า แล้วก็ตรงนี้ไม่มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยการ Copy นะครับ ถ้าเป็นอะไรที่เน้นรูปเน้นความเนียนนะครับ ก็อย่าอย่ารีบร้อนนะครับ กดเลือกเป็น Photo ก่อนนะครับ ความละเอียดได้แค่ หกร้อย dpi เท่านั้นนะครับ อ่า เห็นไหมครับ สีก็จะเปลี่ยนไป อ่า อันนี้คือต้นฉบับ เห็นไหมครับว่าผิวหน้าเนี่ย อ่า จะเนียน แล้วก็สีสีออกแบบไม่ซีดอย่างนี้ซีดขึ้นนะครับ อันนี้ซีดลงนะครับ ก็อันนี้คือต้นฉบับเห็นไหม อ่า ดังนั้นได้แค่ หกร้อย dpi เฮ้ย แล้วถ้าถามว่า เออ แล้วพี่อยากจะได้แบบว่าน้องอยากพี่อยากได้แบบให้มันคมชัดจะทำไงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอาเข้าไปเหมือนเดิม แต่ว่านี่ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะ ก็แค่เปลี่ยนเป็นโหมดสแกนนะครับ อ่า พอปิดปั๊บเนี่ยนะครับ ที่เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นโหมดสแกนนะครับ อ่า ที่จะสแกนไปที่ อ่า ตรงนี้เห็นไหมมีที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ ที่จะสแกนไปที่อีเมลนะ สแกนไปที่อะไรก็ได้นะฮะ ไปที่โฟลเดอร์ในคอมพิวเตอร์นะครับ Memory Device นะ คือไอ้แฟลชไดรฟ์ที่เสียบไปเมื่อกี้นะฮะ ได้หมดครับ แต่ว่าต้องโหลดซอฟต์แวร์นะ เออ ประมาณนั้น อ่ะ แฟกซ์ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่ออุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ แปด อุปกรณ์พร้อมกัน Wi-Fi Direct นะ หรือจะเป็นเราเตอร์นะ Wi-Fi สำนักงานอะไรได้หมดนะครับ Multifunction ก็คือ Multifunction นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังก์ชันข้างบนกันดีกว่า นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่า เอ ดี เอฟ นะ ก็คือคุณเอา ใส่เข้าไปเนี่ยก็มันจะดึงไปถ่ายเอกสารออกมานะครับ สามารถใส่ตั้งแต่ประมาณ หกสิบห้าถึงเก้า เอ่อ หกสิบถึงเก้าสิบห้า แกรมนะกระดาษนะครับ ประมาณนั้น ผมถ่ายมือเดียวก็จะแบบทุลักทุเลนิดนึงนะครับผม ระวังพวกคลิปหนีบกระดาษอะไรที่มันอาจจะติดมานะครับ แล้วก็เวลาคุณกด copy เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นเป็น เอ ดี เอฟ เห็นไหมนี่นะ color เลยแล้วกันนะ เออ จะบอกว่าการ เออ เดี๋ยวยังไม่ได้ลองฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันนี้ขยายงานได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึงนะ แต่ว่าอันนี้เรามาลองกันดีกว่าว่า อันนี้ density อะไรเงี้ยก็สามารถปรับความเข้มของรูปได้ด้วยนะ สมมติคุณปริ้นออกมาแล้วรู้สึกว่าสีมันแบบจืดไปนิดนึงอะไรเงี้ย เออ จะเพิ่มความเข้มสีอะไรก็ว่าไปนะครับ หลายๆแบบนะ เออ ปริ้นสองหน้าอะไรก็ว่าไปนะ ทำได้หมดนะครับ อืม อะไรก็ตามที่มันเป็นการปริ้นลงสองหน้าอะไรพวกนี้นะครับ มันจะเป็นขึ้นสัญลักษณ์ Eco เห็นไหม เพราะว่ามันเป็นเครื่องพิมพ์แบบรักโลกนะครับ นอกจากพิมพ์ไม่ใช้ความร้อนแล้วเนี่ย ก็ยังประหยัดพลังงานแล้วก็ลดการ maintenance นะครับ ดังนั้นเนี่ย Epson ก็แนะนำนะครับผม เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ text image base ไหม เออ เออ บาร์โค้ดได้ด้วยนะ เห็นไหมนะครับ อ่า อันนี้แล้วกันเนาะ เป็น text and image แล้วก็แบบ base นะครับ แล้วก็กดเริ่มได้เลยครับ ให้ดูนะ อ่า เครื่องก็เริ่มดึงไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เรียบร้อยครับ ดึงแผ่นแรกเข้าไปแล้ว ชึบ แล้วก็ปริ้นทันทีเลยนะครับ โอ้ ไวเกิน ไวมากนะครับ อ่า ตอนดึงเนี่ยเครื่องก็สแกนไปด้วยแล้ว นึกออกไหม อ่า แล้วก็ดึงกระดาษมาปริ้นเลย นี่นะครับ ที่เสร็จแล้วก็จะวนมาข้างล่างนี้นะครับ นี่แผ่นที่สามแล้วนะ แต่สำหรับผมเนี่ยมันพิมพ์ไวไปนิดนึงนะ ถ้าสมมติเป็นรูปเนี่ย ผมว่านะ ผมว่าเลือกเป็น photo ดีกว่า ถ้าคุณจะเอางานที่แบบเนียบๆหน่อย แต่ถ้าไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ เอกสารทั่วไปนะครับ ก็น่าจะเร็วกว่านี้เยอะเลยนะครับ เนี่ยผมว่าความเร็วการพิมพ์ประมาณเนี้ย มันดี แต่ว่าถ้าเป็นพิมพ์รูปแบบเมื่อกี้ ผมว่ามันจะมี มันน่าจะเป็นรอยนะ ขอดูหน่อยนะ เห็นไหม มีรอย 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 เห็นป่าวะ เนี่ยเห็นไหมมีรอยเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เสร็จแล้วคุณก็เอาออกมาได้เลยนะ ออกมาได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมเอาแผ่นแรกมาให้ดูก่อนดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนั้นให้มันทำไป อันนี้คือต้นฉบับ อันนี้คือที่ copy ออกมานะครับ นี่นะ quality มันก็จะ drop ลงไปนะครับ อ่ะเสร็จแล้วไอ้พวกเสียงเตือนเนี่ยคุณปิดได้นะ ถ้าคุณไม่อยากได้ยินนะครับเออปิดได้นะครับ ไปปิดนี่ตรงนี้ ปิดเลยนะ mute นะครับ สามารถทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ ก็โอเคนะครับ สีก็จะ drop ลงไปเหมือน Copy อะไรนะเหมือนเหมือนกันนะครับ มันก็ไปสแกน เพียงแต่ว่าคุณไม่ต้องสแกนทีละอันเท่านั้นเองนะครับ มันก็ดึงไปสแกนก็ ทำให้งานเร็วขึ้นนะครับเห็นไหม สีก็จะเปลี่ยนนะก็จะ drop ลงนะครับ สำหรับผมก็เร็วดีนะก็ชอบอยู่นะครับ ก็เร็วดี เดี๋ยวสุดท้ายผมจะพิมพ์รูปภาพให้ดูแบบลงกระดาษ semi gloss นะ อันนี้ตัดมาจาก อี พี ห้าหนึ่งเจ็ด เป็นกระดาษม้วนนะครับ semi gloss หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะ เดี๋ยวกระดาษนี้ออกเลยนะครับ อ่า plain paper ออกนะครับไว้ แล้วก็เดี๋ยวใส่อันนี้แทนนะ ผมขอใส่จริงๆใส่ได้ ห้าสิบ แผ่นเลยนะ พร้อมกันนะครับ อ่ะผมใส่ สอง แผ่นพอ เพราะว่าตัดมาไม่เยอะนะฮะ paper size เป็น A4 ถูกต้องแล้ว แต่ว่า plain paper เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็น semi gloss นะครับ ก็จะขึ้นนี่นะครับ premium semi gloss กึ่งเงากึ่งด้านนะครับ close เริ่มจากงาน render แล้วกัน แบบนี้นะครับ อืม ก็เป็นงานรูปภาพที่ค่อนข้างยากนะสำหรับผมนะครับแล้วนะ เอออ่ะเรามาพิมพ์งานนี้กันดีกว่านะครับ คุณภาพสูง ต้องเลือกกระดาษใหม่นะ เปลี่ยนเป็นกระดาษ กึ่งเงาแบบพรีเมียมนะครับ โอเค อันนี้เลือกจากถาดกระดาษนะ ก็คือด้านหลังนะครับ แต่ถ้าป้อนกระดาษหนึ่งอันนี้ก็คือ ซี หนึ่ง ก็คือตรงนี้นะครับ อ่า เราเลือกเป็นถาดกระดาษนะครับ แล้วก็แนวนอนนะครับ แต่ว่าเครื่องก็มันก็จับให้เห็นแล้วแหละว่าไม่ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้เลือกแบบสูงนะครับ ถ้ากระดาษเงาเมื่อไหร่ขอเลือกสูง เท่านั้นนะ เออ นะครับ รอหน่อยนะไม่ต้องรีบนะครับ อ่ะ ลองปริ้นกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้กดดูได้นะ job status อ่า เห็นหมึกด้วยนะ job แล้วก็ถ้าจะ cancel อะไรเนี่ยก็เข้าไป cancel ได้เลยนะครับ delete หรือจะดู detail นะครับ เหลือกี่แผ่นอะไรเงี้ยนะครับ ปริ้นไปเท่าไหร่จากกี่หน้าแล้ว status นะครับ date time มี energy use ด้วยนะครับ มาลุ้นกันดีกว่าว่างานนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพองานนี้เสร็จเนี่ยผมจะไป ทดสอบที่มันเป็นสีออกแดงๆนะครับ ผมใช้งานเดิมบ่อยนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ อืม รายละเอียดดี แต่สีเนี่ยก็เปลี่ยนไปเลยแหละ อืม อ่ะมาปริ้นรูปถัดไปดีกว่านะ นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่เป็นภาพ render นะผมก็ ตรงตรงความรู้ด้านนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยรู้อ่ะผมจะเปิดงานนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ให้ดู หน้ารวมก่อนเลยแล้วกันผมลองพิมพ์จากงานไหนดีอันนี้แล้วกันนะครับไม่เคยปริ้นนะครับค่าทั้งหมดน่าจะเหมือนเดิมนะครับเครื่องนี้ไม่สามารถปริ้นไร้ขอบได้นะโอเคปริ้นเลยครับ เห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมนะครับ อ่ามันคือการพิมพ์แบบไม่ใช้ความร้อนนั่นเอง heat free ใช่ไหม เป็นหัวพิมพ์แบบไม่ใช้ความร้อนนะตรงนี้ดึงออกมาอีกได้นะ นี่ อืม ทำได้ดีนะครับ ว้าว ทำได้ดีนะครับทำได้ดีทำได้ดี ทำได้ดี อืม น่าจะเห็นด้วยกันนะครับสำหรับหมึกถุงสีสีครับ โอ้โอเคนะโอเคอยู่โอเคอยู่ อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะแต่ว่า ก็โอเคครับทำได้ดีพอใจนะกับเออคือในหน้าจอเนี่ยเป็น อาร์ จี บี นะดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นกระดาษครับการเทียบสีแบบตรงๆแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันทำไม่ไม่ได้นะเออ แต่ว่ามันก็จะมี หลายๆที่หลายๆหลายๆงานหลายๆแบบความคลาดเคลื่อนของสีอะไรเงี้ยก็ต้องสร้างโปรไฟล์สีขึ้นมานะครับ บางทีต้องซื้อกันเป็นแสนเลยนะเออการทำให้สีตรงเนี่ยนะครับด้วยความอยากรู้นะครับผมก็จะเป็นรูปนี้ต่อนี่นะรูปนี้รูปนี้ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างจริงๆเนี่ยผมมีหลายอันนะมีมีเด็กน้อยน่ารักนะครับ แบบนี้ด้วยนะอ่าดูเข้าถึงความเป็นไทยไหมค่าทุกอย่างเหมือนเดิมนะผมสั่งปริ้นเลยแล้วกันนะครับไอจอเนี่ยมันปรับได้นะ นี่ดันลงได้นะครับ เสียงค่อนข้างเงียบนะเออเงียบดีชอบแอบสวยเหมือนกันนะเนี่ยดูแบบเร็วๆนะ อืม ใช้ได้ไหมครับทุกคน แหมกระดาษมันงอนะครับ สวยนะนี่นะโอเค นี่นะครับ อ่ะเรามาซูมกันดีกว่า อืม ก็ด้วยความละเอียดของเครื่องเนาะ สี่พันแปดร้อย dpi เขาก็ละเอียดแหละนะครับ รายละเอียดนะผมไม่ค่อยติดหรอกนะครับเห็นไหมแต่ว่า แค่เรื่องสีเท่านั้นเองนะครับ ที่ก็คงจะไม่ได้ตรงใจหรอกนะครับ รูปภาพ เออสวยนะ มองผิวเผินนี่คิดว่าปริ้นด้วยเครื่องพิมพ์แบบว่าเครื่องพิมพ์รูปภาพนะ เออถ้าไม่ได้แบบว่าเอาไปเทียบต้นฉบับนะครับปริ้นออกมาเนี่ยโอเคเลยนะอ่ะผมไปรูปอยากรู้แบบเนี้ยดำๆแบบเนี้ย ทีแรกจะไปปริ้นเยาวราชอีกรอบนะ ภาพตึกใบหยกนะ แล้วก็สะท้อนกระจกนี่แล้วก็อันเนี้ย ผมเอาไว้จริงๆแล้วเนี่ยเอาไว้ชูเครื่อง P นะ พี เจ็ดศูนย์สาม พี เก้าศูนย์สาม เพราะว่าเขาหมึกสิบสีแล้วก็มีโทนสีดำสีเทาที่กว้าง ดังนั้นน่ะเดี๋ยวขอซูมนิดนึงนะ สีดำสีดำสีเทาเนี่ยจะเก็บได้สวยเลยนะครับ ถ้าเป็น ที เจ็ดศูนย์สาม ที เก้าศูนย์สาม นะ ตรงเนี้ยจะสวยมากนะครับ แต่ว่ามันก็ปริ้นได้ไวมากเลยนะ ผมว่าภาพละประมาณนาทีเองนะ เรียบร้อยนะครับ โอ้ สวยอยู่ สวยอยู่ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้แบบนี้ใช้ได้ เออ แต่ว่าสีก็ตามนั้นนะ เอาจากที่ตาเห็นเนี่ยก็ไม่ตรงนะ เออ ถ้าไปปริ้นงานรูปรูปขายเนี่ยไม่ได้นะครับ ผมว่า เออ ถ้าคนไม่ซีเรียสก็ได้แหละ แต่ว่าถ้าเป็นแบบคนที่ซีเรียสเรื่องสีอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ สีคนละ คนละเรื่องเลยนะ แต่ก็โอเคอ่ะนะ พิมพ์สวยอ่ะ ผมว่าผมผมชอบ โอเคนะครับ สามภาพที่ผ่านมา และแล้วผมก็กลับมาที่ภาพนี้จนได้นะครับ พิมพ์ทุกคลิปเลยนะ ภาพนี้ อาจจะเป็นเพราะผมชอบว่ามันมีแบบสีที่ทั้งดำทั้งแดงทั้งเขียวนึกออกไหมฮะ แล้วก็มันมีเรืองแสงตรงนี้ด้วย มันแบบ เป็นภาพที่สวยอะเนาะ เออ กำลังออกมาจากความมืดนะฮะ อืม ชึบ เป็นไงฮะ ไอ้ ก็สวยดี สวยดี เออ แต่ด้วยความผมปริ้นภาพนี้บ่อย ผมจะสังเกตจุดหลายๆจุดได้ค่อนข้างเร็วนะ อืม อย่างแรกเลยคือมันปริ้นลายขอบไม่ได้นะ ผมชอบปริ้นลายขอบนะ แล้วก็ มันมีความไม่รู้นะ แต่ทำไมมันเปื้อนตรงนี้ออกมานะครับ ไม่แน่ใจ ว่าเป็นเพราะว่าผมเป็นมือที่จับกระดาษหรือว่าไงนะ สีเปลี่ยนนะ แต่ว่าถ้าดูแยกเป็นตัวรูปรูปนี้เลยเนี่ย สวย สวยนะครับ สวย ทำสีแดงได้ค่อนข้างโอเคนะครับ คล้ายกับในหน้าจอระดับหนึ่งเลยนะครับ สรุปว่าปริ้นลงกระดาษเงาเนี่ยสวยนะ ส่วนรายละเอียดไม่ไม่ไม่กังวล สี่พันแปดร้อย dpi นะครับ รายละเอียดไม่กังวลนะ สุดท้ายแล้วกันก็มารีวิวสเปคแบบเร็วๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมให้ดูนะมันมีซอฟต์แวร์ที่อำนวยความสะดวกให้คุณเยอะมากนะ ทั้งด้านความปลอดภัย การจัดการไฟล์อะไรต่างๆนะครับ อ่า ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะ แล้วอย่างที่บอกนะ อันเนี้ยเห็นไหม ลักษณะของถาดเสริมก็จะประมาณนี้ ถ้าเติมไปสามอันเนี่ยก็รองรับได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ แผ่นเลยนะครับ เออ เยอะมาก แล้วก็หมึกสีดำมีสองขนาดนะครับ แบบ ไซส์ปกติแล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ โดยที่ไม่ต้องซื้อ option อะไรเพิ่มนะ ซื้อหมึกเท่านั้นพอนะครับ แล้วก็สีนี่ปริ้นได้ สามพัน แผ่นนะ แต่ถ้าดำหกประมาณ ออกขาวดำก็ สามพัน แต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล เนี่ยถึงจะเป็นปริ้นสีดำเนี่ยได้ หนึ่งหมื่น นะครับผม ประมาณนั้นจบนะครับ